สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ก็คงจะเป็นวันหยุดของใครหลายคนนะครับ หรือบางท่านก็อาจจะต้องไปทำงานนะครับในวันหยุดนะครับ วันนี้วันที่จะบันทึกรายการก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายนนะครับ ปีพุทธศักราช 2564 นะครับ วันนี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการเนี่ยก็จะเป็นการพยากรณ์นะครับสำหรับ เดือนมีนาคมนะครับ ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครติดตามคลิปของอาจารย์ก็จะรู้ว่าอาจารย์ก็ทำการพยากรณ์นะครับล่วงหน้าอย่างน้อย 2-3 เดือนล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ วันนี้นะครับยังอยู่ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ยังมีเวลาที่เราจะเตรียมพร้อมนะครับกว่าจะถึงเดือนมีนาเนี่ยอย่างน้อยก็อีกประมาณ 3 เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครได้รับทราบหรือรู้ข้อมูลแนวทางนะครับ ก็จะถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับสำหรับตัวท่านเองนะครับ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่จนป่านนี้แล้วยังไม่รู้ลัคนาราศีตัวเองนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official มาหาอาจารย์นะครับ ได้ที่ @209ALRZO นะครับ หรือรายละเอียดตามด้านล่างนี้เลยนะครับ ใครสะดวกสแกน QR Code ก็ที่มุมนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดมาแล้วนะครับ จะมีข้อความหรือมีรูปอะไรเด้งขึ้นมาไม่ต้องสนใจนะครับ ให้แจ้งเลยนะครับ อยากทราบลัคนาราศีตัวเองนะครับ พร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง 4 ข้อนะครับ 1 ชื่อ 2 วันเดือนปีเกิด 3 เวลาเกิด 4 จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแอดเรียบร้อยแล้วก็รอนิดนึงนะครับ ถ้าตามคิวนะครับ ถ้าถึงคิวแล้วอาจารย์ก็จะรีบผูกดวงลัคนาให้ แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ช้านะครับ อาจารย์ก็จะทำการผูกแล้วก็แจ้งกลับทันทีนะครับ เพื่อให้รู้ว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อที่จะได้จะนำข้อมูลตรงนี้ไปประกอบนะครับ ในการที่เราจะไปเช็คดวงชะตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของอาจารย์แนทดูดวง Channel ก็ดี หรือจะเป็นช่องทางอื่นก็ดีนะครับ คุณสามารถเอาข้อมูล ที่รู้ว่าคุณอยู่ลัคนาราศีอะไรนะครับ ไปเช็คพื้นดวงชะตานะครับ แบบภาพรวมได้นะครับ หรือใครที่ต้องการจะเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับที่จะ ลุยที่จะบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับ หรือที่ต้องการรู้ว่าในปีพุทธศักราช 2565 จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เหตุผลที่ทำไมปีพุทธศักราช 2565 น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามีดาวใหญ่ถึง 3 ดวงนะครับ ที่จะทำการยกย้ายนะครับราศีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับดาวราหูเองนะครับ ก็จะยกย้ายราศีตอนวันที่ 30 มีนาคมนะครับ ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ พอเดือนถัดไปนะครับ เดือนเมษายนนะครับ ของปีพุทธศักราช 2565 นะครับ ในวันที่ 8 เมษายนนะครับ ก็จะมีดาวพฤหัสบดียกย้ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และพอมากลางๆปีนะครับ ในวันนะครับที่ 7 นะครับ กรกฎาคมนะครับ ดาวมฤตยูก็จะทำการยกย้ายราศีนะครับ แต่ท่านยังไม่ไปสักทีเดียวนะครับ เพราะพอวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ ช่วงปลายปีท่านก็จะ ยกย้ายกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะส่งผลอย่างไรนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีไหนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ แอดไลน์มาหาอาจารย์ได้ที่ @209ALRZO นะครับสำหรับการเช็คดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับอยู่ที่ 500 บาทต่อ 1 ดวงนะครับ ใช้เวลาไม่เกิน 50 นาทีนะครับ คราวนี้กลับมาว่ากันในส่วนของลัคนาราศีต่อไปนะครับประจำเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช2565นะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวศุกร์นะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภบางท่านที่ไม่ได้รู้ข้อมูลนะครับของพื้นดวงชะตาท่านอย่างละเอียดนะครับช่วงจังหวะที่ผ่านมาตั้งแต่10กันยายนปีพุทธศักราช2563นะครับมาจนถึง วันที่ราหูกำลังจะย้ายนะครับก็คือ ที่อาจารย์กำลังจะพยากรณ์เนี่ยก็คือของเดือนมีนาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวราหูก็จะกำลังจะย้ายในสิ้นเดือนเนี้ยที่อาจารย์กำลังจะพยากรณ์เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บางท่านก็บอกโอ้โล่งแล้วแต่จริงๆแล้ว <laughs> พฤษภก็ดีนะครับหรือเมษก็ดีเนี่ย ราหูจรมากุมลัคนาตัวเองเนี่ยคือ ก็มีทั้งให้คุณแล้วก็ให้โทษแต่ถามว่าจะให้โทษอย่างไรก็อย่างที่อาจารย์บอกไปก็ต้องมาเช็คในพื้นดวงชะตาของแต่ละคนอย่างละเอียดว่าเดิม ดาวราหูอยู่ในจุดหรือตำแหน่งอะไรและมีดาวอะไรที่สามารถที่จะมาช่วยนะครับในส่วนของตรงนี้ได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเช็คพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดด้วยเช่นเดียวกันถึงจะทราบข้อมูลอย่างละเอียดนะครับ คราวนี้กลับมาในส่วนของการพยากรณ์นะครับการงานนะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวเจ้าเรือนการงานนะครับก็คือดาวราหูนะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ คราวนี้ในช่วงดาวราหูเนี่ยครับ ก่อนที่จะย้ายเนี่ยตอนนี้ที่อาจารย์พยากรณ์เนี่ยตอนต้นเดือนของมีนาเนี่ยยังไม่ย้ายนะครับท่านจะย้ายตอนช่วงประมาณปลายเดือนคราวนี้หลังจากที่ย้ายปุ๊บเนี่ยดาวเจ้าเรือนกัมมะโคจรเข้าสู่เรือนภพวินาศนะครับได้ตำแหน่งเทวีโชคเพราะฉะนั้นเนี่ยกัมมะวินาศมันก็จะมีเกณฑ์ที่ ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่ปรับเปลี่ยนงานเปลี่ยนแปลงงานโยกย้ายงานโยกย้ายตำแหน่งก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับในช่วงเวลานี้นะครับ หรือถ้าดาวที่โคจรมาช่วงเวลานี้มันจะส่งผลอย่างไรและเราจะรับมืออย่างไรอันนี้เราก็ต้องมาว่ากันในส่วนของพื้นชะตาของแต่ละคนแล้วนะครับแต่ภาพรวมภาพกว้างเนี่ยมันมีเกณฑ์แบบนี้นะครับอันนี้ก็ชัดเจนนะครับ มันก็จะมีมุม นี้นะครับตั้งแต่ช่วง30มีนาคมนะครับปีพุทธศักราช2565นะครับไปจนถึง16ตุลาคมนะครับปีพุทธศักราช2566นะครับก็ค่อนข้างยาวนานเลยทีเดียวนะครับประมาณปีครึ่งนะครับ คราวนี้การงานมีเกณฑ์ที่จะปรับเปลี่ยนงานโยกย้ายงานโยกย้ายตำแหน่งถามว่าเป็นมุมที่ดีไหมอาจารย์มองว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับถ้าปรับเปลี่ยนหรือมีการโยกย้ายหรือมีการที่เปลี่ยนแปลงนะครับอะไรบางอย่างนะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมันมีมุมที่ดีนะครับอันนี้ก็ชัดเจนมากนะครับ ถ้ามาพูดถึงเรื่องการเงินนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยนะครับ ก็คือ ดาวพุธนะครับดาวพุธเนี่ยก็จะโคจรนะครับในส่วนของเดือนมีนาเนี่ยจะโคจรถึง3ราศีเลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างเร็วนะครับเดินอย่างโคจรอย่างรวดเร็วนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพสุภะนะครับ ในช่วง10กุมภาพันธ์จนถึง1มีนาคมนะครับแล้วก็2มีนาคมไปจนถึง17มีนาคมก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพกัมมะนะครับและหลังจากนั้นตั้งแต่18มีนาคมไปจนถึง3เมษายนก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพลาภะนะครับเพราะฉะนั้นการเงินในช่วงเวลานี้นะครับกระดุมพระสุภะกระดุมพระกัมมะกระดุมพระลาภะเพราะฉะนั้น บอกได้ง่ายๆเลยอย่างภาพรวมภาพกว้างชัดเจนมากนะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภก็คือการเงิน ของตัวท่านเองเป็นไปในทางที่ดีแน่นอนอันนี้ชัดเจนมากนะครับแต่จะส่งผลจะมากน้อยอย่างไรก็อย่างที่อาจารย์บอกอ่ะคุณเองคุณฟังการพยากรณ์แบบภาพรวมแล้วเนี่ยคุณก็ต้องรู้พื้นดวงคุณด้วยถ้าคุณรู้พื้นดวงคุณคุณก็จะรู้ว่าจะต้องทำอะไรยังไงนะครับและส่งผลอะไรกับคุณอย่างไรบ้างอันนี้ก็ชัดเจนนะครับอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วในหลายๆคลิปนะครับเพราะบางคนบางทีมาฟังภาพรวมแล้วเอ้ย ทำไมไม่ตรงเลยมันไม่ใช่เลยไอ้มันไม่ใช่เนี่ยอาจารย์มองว่ามีแค่2ประเด็น1คุณยังไม่รู้ลัคนาราศีที่แท้จริงของตัวคุณเองนะครับ2การพยากรณ์อาจารย์บอกไปแล้วเป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากรู้อย่างละเอียดคุณก็สามารถแอดไลน์ Official มาหาอาจารย์ได้ที่ @209ALRZO นะครับเพื่อที่เช็คพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดจะได้รู้นะครับ ในส่วนของเรื่องคู่ครองนะครับช่วงเวลาจะเป็นอย่างไรบ้างดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับก็คือดาวอังคารนะครับดาวอังคารก็โคจรเข้าสู่เรือนภพสุภะนะครับ ปัตตนิสุภะนะครับตั้งแต่ช่วง 26 กุมภาพันธ์ไปจนถึง 6 เมษายนนะครับพูดง่ายๆว่าช่วงเวลานี้ว่าจะเป็นเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนเขาเรียกว่ามันก็มีมุมที่ดีนะครับแต่มันอาจจะโดนบั่นทอนอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็คือดาวอังคารโคจรเข้าไปสู่เรือนภพสุภะก็คือดาวเสาร์นะครับ แต่ในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะต้องใช้ความคิดหรือคิดมากพอสมควรนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าถามว่าในมุมของเรือนภพเนี่ย ในเรื่องคู่ครองเรื่องหุ้นส่วนเนี่ยเป็นไปในทางที่ดีแต่ในเรื่องของเขาเรียกว่าความรักเนี่ยอาจจะมีปัญหามีเกณฑ์มีปัญหาก็ค่อนข้างชัดเจนเพราะดาวศุกร์เองเนี่ย ก็โคจรเข้าสู่เรือนภพสุภะด้วยเช่นเดียวกันแต่เป็นรูปกับดาวเสาร์เป็นเส้นศัตรูนะครับ ก็อย่างที่อาจารย์บอกไปก็ช่วงเวลาตั้งแต่ 22 กุมภาพันธ์นะครับไปจนถึง 31 มีนาคมนะครับปีพุทธศักราช 2565 นะครับประมาณ1เดือนก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับก็ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากให้เรารู้ว่าโอเคช่วงเวลานี้มันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหามีเกณฑ์ที่จะทะเลาะหรือมีเกณฑ์ที่มีปากมีเสียงหรือพูดกันแล้วไม่เข้าใจหรือติดปัญหาอะไรก็ต้องมาว่ากันนะครับในพื้นดวงชะตาเดิมนะครับว่ามันจะส่งผลแบบนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแต่อาจารย์มองมุมว่าอย่างน้อยมันมีมุมที่ดีมากกว่าเสียอันนี้ชัดเจนมากนะครับ คราวนี้ถ้ามามองกันในเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บในช่วงเวลานี้ก็ถือว่า ยังเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับยังไม่ถึงกับว่าอุ้ยเรามีโรคภัยไข้เจ็บหนักหนักหนาสาหัสเอาการเลยในช่วงเวลานี้มันยังไม่มีปรากฏในพื้นดวงชะตานะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆคนสบายใจได้นะครับแต่พูดอย่างนี้แล้วไม่ใช่ว่าโอ๊ยพูดอย่างนี้เรารู้แล้วเราไม่ต้องระมัดระวังคุณก็ต้องระมัดระวังเพราะอย่าลืมว่าณปัจจุบันอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้ววันที่อาจารย์บันทึกรายการเนี่ยตรงกับวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับปีพุทธศักราช 2564 เพราะฉะนั้นเนี่ยโควิด -19 ยังไม่ได้ จากพวกเราไปไหนยังอยู่กับเราไปอีกนานๆอาจารย์ขอย้ำนะครับยังอยู่กับพวกเราไปอีกนานมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันนะครับแล้วก็ อย่างน้อยก็ save ตัวเอง save คนอื่นนะครับช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ชัดเจนนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็นะครับถ้าทุกท่านมีโอกาสที่จะได้รับวัคซีนไม่ว่าจะเป็นของค่ายไหนก็แล้วแต่นะครับ คุณได้รับแล้วหรือจะเป็นรับจากฟรีหรือไม่ฟรีอันนี้ก็แล้วแต่อีกนะครับ ก็ขอให้รู้ไว้ว่าอย่างน้อยก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ช่วย protect ตัวคุณไว้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อให้ protect ยังไงก็แล้วแต่ก็อย่าคิดว่าเอ้ยเราจะไม่มีโอกาสเป็นแล้วก็ไม่ระวังตัวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวัง เหตุผลที่ต้องระมัดระวังเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวถูกไหมครับเรากลับไปบ้านมีครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังในส่วนเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ยังไงก็แล้วแต่อาจารย์ก็มองว่าขอให้ทุกคนดำรงตนนะครับด้วยสตินะครับใช้ชีวิตนะครับด้วยสตินะครับในช่วงเวลานี้ยังเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับมันยังไม่พ้น เขาเรียกว่ายังไม่พ้นเส้นที่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังตัวเราเองให้ดีๆนะครับยังไงอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับทุกๆคนนะครับ สู้แล้วก็ดำเนินนะครับชีวิตต่อ อย่างน้อยมันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีที่ค่อนข้างชัดเจนสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานบางทีฟังเรื่องการงานเนี่ยถ้าสรุปโดยสรุปเนี่ยจะสรุปให้ง่ายๆเลยของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเรื่องการงานกรรมวินาศคือมันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานเปลี่ยนตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่มันชัดเจนอีกเรื่องนึงก็คือว่ามันเปลี่ยนแล้วมันดีกับตัวคุณนะครับ แต่ขอให้คิดด้วยสติเพราะมันเป็นช่วง long term เลยช่วงเวลายาวๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องคิดให้ดีไม่ใช่ว่าดาวย้ายเสร็จปุ๊บแล้วเปลี่ยนเลยไม่ใช่นะครับมันมีเกณฑ์มันมีมุมที่เปลี่ยน การเงินถือว่าในเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช2565เนี่ยของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยยังเป็นมุมที่ดีนะครับ ก็เช่นเดียวกันการงานอย่าเพิ่งไปตกใจนะครับเพราะกว่าดาวราหูจะย้ายปลายเดือนมีนาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ในส่วนของเดือนมีนาเนี่ยการเงินยังเป็นไปในทางที่ดีนะครับเรื่องคู่ครองความรักก็ถือว่า ก็ happy ending ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรมันอาจจะมีมุมแทรกอยู่นิดนึงในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยแล้วพอเดือนเมษาก็ปกติดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็ขอให้ทุกแต่ละคนสบายใจได้ส่วนสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วก็คือ เจ็บหนักหรือโรคภัยไข้เจ็บอะไรรุนแรงร้ายแรงไม่มีปรากฏในพื้นดวงชะตานะครับณตอนนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆคนโชคดีนะครับ อย่าลืมนะครับถ้ามีโอกาสก็มาตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์สักครั้งนะครับจะได้รู้ว่าพื้นดวงเดิมเรามีอะไรยังไงบ้างแล้วก็ในปีพุทธศักราช2565เนี่ยเนื่องจากว่ามีดาวใหญ่ถึง3ดวงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดาวราหูดาวพฤหัสบดีดาวมฤตยูเนี่ยยกย้ายราศีเพราะฉะนั้น มันส่งผลแน่ๆครับแต่ส่งผล อะไรกับแต่ละคนบ้างนะครับก็สามารถมาเช็คดวงชะตากันได้นะครับ ยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่านโชคดีนะครับวันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ